โอ้ยอะไรลูกเออ จะให้เกาอีกแล้วเหรอ โอ้ยลิงอ้วนเอ้ย เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะวันนี้ นะ ได้ซื้อฝักบัวมาฝากจ๋อ ของโปรดของโปรดฮือ แซ่บๆประโยชน์แซ่บๆนะ ไม่แพงคุณโยมนะไม่แพงนะอันนี้เนี่ยมัดละยี่สิบบาทคุณโยมนะ มีโยมยายแกนั่งขาย นั่งขายอยู่ที่ ที่หน้าพระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทที่โกคุณโยม ก็เลยได้ซื้อมาให้จ๋อคุณโยม <laughs> ไม่ยิ้มให้นะคุณโยมนะวันนี้ไม่ยิ้มให้แต่มาเกาะสบงเลยนะ ดูดูถือดูโอ้โห น่าอร่อยเลยเนาะ ดูถือคุณโยมถือกินเลยนะเนี่ย โอ้โห นะไม่ธรรมดาคุณโยม นะของชอบของเขาเนาะ <laughs> ของจ๋อคุณโยมนะ อ้อมเอ้ย แซ่บแซ่บ นะเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ นะในช่วงบ่ายๆคุณโยมนะ <laughs> นะเอาเท้าจับด้วยใช่คุณโยมงั้นเอาเท้าจับด้วยนะธรรมดาที่ไหนล่ะ อ๋อ นะของโปรดคุณโยม วันนี้ได้กินของโปรด <laughs> ก็ญาติโยมก็ ส่งตังมาให้ก็เนี่ยโยมก็ซื้อนะ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้จ๋อเจออะไรตรงไหนก็ซื้อมาแช่ตู้ไว้บ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้นี่นะตั้งใจซื้อเลย นะตั้งใจซื้อ นะ อันอะไรลูกแมลงเหรอลูก นะ หาแมลงเหรอ ไม่ต้องหรอกเฮ้ยชอบจังเลยมาลงแมลงเนี่ย อืม เอาดู ดูหาอะไรกินเอา มีไหม ไม่มี <coughs> ไม่ต้องไปเคลียร์หาหรอกมันไม่มีอะไรหรอกลูกเอ้ย ท่านจอของเรา เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ หมูจ๋อมาแล้วคุณโยมนะหมูจ๋อมาแล้วจ้ะ เจริญพรคุณโยมพี่พิมพ์นะสาธุนะส่งดาวให้จ๋อ นะคุณโยมสามารถส่งดาวสนับสนุนในการไลฟ์สดเวลาที่ ลูกเณรไลฟ์สดด้วยก็ได้นะโยมนะ อันนี้ก็จะเป็นค่าขนมจ๋ออย่างเงี้ยนะเพราะบางคนก็บางทีก็ไม่สะดวกที่จะซื้ออะไรมาฝากจ๋อ แซ่บๆคุณโยม นะมีใครกินกินเป็นบ้างโยมนะมีใครกินเป็นบ้างเนี่ยอย่าบอกกินเป็นแต่จ๋อคนเดียวนะ <laughs> เนี่ยแซ่บๆคุณโยมแซ่บๆ เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ถ้ามีเวลาก็ได้มาไลฟ์สดคุณโยมได้มีเวลามาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนะ รับประทานจ๋อของเรากิน อย่างอร่อยเดี๋ยว สำหรับวันทำงานนะคุณโยมเนาะวันนี้ ก็จะใกล้เข้าสู่วันแม่แล้วคุณโยมนะหลายๆคน นะคิดถึงคุณแม่กันบ้างหรือเปล่า เรา ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเราโทรหาคุณแม่เรากี่ครั้งคุณโยม นะตอนนี้ ยังเป็นโอกาสดีที่เรายังยังมีโอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของท่านนะโยมนะ เพราะฉะนั้นก็ให้รีบนะให้เรารีบที่จะ ตอบแทนบุญคุณท่าน ในตอนที่ท่านยังมีโอกาสที่จะ ให้อภัยเราอยู่คุณโยม นะ เพราะวันหนึ่งที่ท่านละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ไปขอขมาอะไรท่านได้เราไปบอกรักอยู่หน้ารูป รูปขาวดำที่ตั้ง ห้อยอยู่ที่ข้างฝาบ้านนะไม่มีประโยชน์นะคุณโยมนะ น้องเนนโดนทำโทษคุณโยมเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดคุณโยม ไม่ตื่นทำวัดนะโยมนะก็เลยให้ไปล้างห้องน้ำเมื่อเช้าพอล้างเสร็จก็เลย หายไปเลยนะตอนนี้ลูกเนนไปเรียนคุณโยมตอนนี้ไปอบรมอยู่ อบรมก่อนเรียนนะคุณโยมนะ ฝากมีประโยชน์มากสาธุคุณโยมนะ เจริญพรนะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ <laughs> วันนี้พ่อเอาของโปรดมาให้คุณโยม <laughs> ยิ่งก็เป็นเป็นดอกบัวคุณโยมยิ่งเป็นดอกบัวจ๋อก็ชอบนะโยมนะเพราะว่าเขาจะกินข้างในนะกินข้างในเอา ตอนที่จ๋อเนี่ยยังยังไม่ได้มาอยู่ตรงนี้คุณโยม <laughs> เอ่อเวลาก็เอามาไหว้ตรงหลวงพ่อทันใจอะไรเงี้ยโอ้โหจ๋อนี่ดึงกินหมดเลยนะคุณโยมนะนะดึงกินหมดเลยแหละ นะก็เลยเอาความน่ารักของจ๋อมาฝากคุณโยมเด้อสาธุสาธุ เป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีนะคุณโยมเนาะ อาตมาภาพนั่งเปลนะแต่ถ้าลูกเณรถ่ายเนี่ยโยมก็ต้องเข้าใจว่าเด็กเนาะ จะถ่ายหันซ้ายหันขวาแล้วแต่จะ บางทีก็นั่งถ่ายตูดเจ้าจ๋ออยู่เลยอ่ะไม่ได้มาให้เห็นหน้าตอนกินอร่อยอร่อยนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนที่อาตมาภาพเวลาที่อาตมาภาพถ่ายหรือว่าไลฟ์นะคุณโยมนะ แต่ก็อย่างน้อยก็เขาก็มามาทำให้โยม ที่ลูกเณรมาเวลามาไลฟ์ก็ ก็อาศัยว่าเวลานี้ก็มีคนเขา นะถวายปัจจัยอย่างเงี้ยร้อยสองร้อยให้ลูกเณรเป็นกำลังใจเงี้ยลูกเณรก็เขาก็ดีใจคุณโยมมีกำลังใจในการมาไลฟ์ให้ แต่ภาพไม่มีเวลาหรอกโยมงานเยอะนะ <laughs> เหมือนสิงโตเลยโยมขนฟูใช่ไหมโอ้ดูนางกินดิ นะ ของแซ่บคุณโยมนะ ของชอบเขาเลย อืม เอาเอาโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอา ไหนลูกโอ้ย แซ่บๆคุณโยม จ๋อของเรา เพราะว่า มันมันมันแก้ไม่ได้จำรหัสเข้าไม่ได้คุณโยม นะอาตมาภาพจำรหัสไม่ได้ เนี่ยกินแซ่บๆนะคุณโยมนะ โอ้ยมีอะไรอร่อยกว่านี้ไหมจ๋อ นะ แซ่บๆคุณโยม คุณโยม นะโมทนาคุณโยมที่ส่งดาวมานะนะสาธุด้วยกันแล้วกัน นะกินอร่อยอร่อยคุณโยมนะดูเท้าเขานะเท้าเขาจับเอาไว้เลยนะ <laughs> บัวอร่อยอร่อยคุณโยมนะก็น่าอร่อยนะโยมนะเพราะเป็นบัวไม่ใช่บัวแก่คุณโยมอาตมาภาพเลือกบัวอ่อนๆเพราะมันจะหวานนะถ้าบัวแก่ๆมามันจะไม่หวานคุณโยม มันมัดละยี่สิบคุณโยมยังนึกเสียดายว่าเออทำงี้ซื้ออีกสักมัดหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย มันเผื่อพรุ่งนี้เขาไม่มีขาย นะก็ได้จะบอกให้พระที่จะกลับมาให้ ไม่คุยเลยโยมนะไม่คุยกับอาตมาภาพเลยนะกินอย่างเดียวจ๋อ จ๋อ จ๋อครับ จ๋อ เนี่ย กินอย่างเดียวเลยไม่คุยกันเลยอ่ะโอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณโยมโอ้โหกินอย่างเดียวเนาะ แกะเป็นด้วยนะคุณโยมนะเห็นวิธีการแกะของเขาไหมโยมเนี่ยแกะนั่นออกจนเหลือแต่ข้างในเขารู้ว่ามันมีข้างในมีอะไรกินอ่ะ ซึ่งอืมไม่ได้สอนคุณโยมนะ นะเนี่ยแกะเป็นโยมพอมาเป็นสีเขียวแล้วแล้วก็กัดกัดเอาไอ้เปลือกสีเขียวนี่ออกนะขอดูนะเนี่ย เอาเปลือกสีเขียวออกใน เสร็จแล้วกินข้างในโยม เออ แซ่บๆเลยนะ นะ สบายสบายเลยโยม พระท่านเจาะของเรา แซ่บๆคนเดียว คันตูดเหรอเออไม่ต้องเลยนะไม่ต้องมาให้เกานะ นู่นไปให้ลูกเนนมาเกาเนาะ อืม อืม น่ากินแซ่บๆคุณโยมเอ้ยวันนี้ นะ ของโปรดโยม จ๋อชอบมากคุณโยมนะ แล้วก็ อัน นี้ก็ ตอนนี้เขาเริ่มชินแล้วนะคุณโยมนะ เริ่มชินกับกรงแล้วทีนี้ก็จะ ไม่ค่อยอยากจะหาทางออกแล้วคุณโยมเพราะว่ากินอิ่ม กินอิ่มนอนอุ่นแต่เพียงแค่ว่า ต้องมีคนมาเยี่ยมมาเล่นด้วยคุณโยมนะ เพราะบางทีเขาก็เหงาเนาะ ใช่คุณโยมตั้งแต่มีบ้านอยู่เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสกปรกนะ นะไม่ค่อยสกปรกเวลาเราบัดรูปเนี่ยปกติเนี่ยมือเราจะดำเลยนะคุณโยมเพราะว่าตรงไหนก็นอนนะ แต่ที่นี่มันยังมันสะอาดหน่อยนึง พอเสร็จพระเขาก็จะเก็บหมดคุณโยมเห็นไหม ไม่มีสกปรกคุณโยม นะมีจานอยู่ใบหนึ่งน่าจะเมื่อเช้า แล้วก็เก็บไปล้างแล้วก็เอามาให้ใหม่ก็จะเป็นของจ๋ออันไหนก็จะเก็บไปให้จ๋อคุณโยม นะจานที่ให้จ๋อกินก็ส่วนจานของจ๋อ นะอันไหนที่ของพระเขาจะไม่เอามายุ่งคุณโยมนะจะไม่ไม่มานั่นกัน มีคนโทรมาคุณโยม อาตมาภาพ คงจะไม่รับสายเนาะ นะเพราะว่าถ้ารับสายก็ไลฟ์สดก็จะถูกตัดไปคุณโยม นะกดปิดก่อนดีกว่า เอ๊บ นะ ใช่คุณโยมแต่ก่อนหาลบลูกประทัดสู้ชีวิตมาก เอาเอาเอา เออมานั่งอย่างนี้ได้ยังไงเรา มันแล้วมันจะ เอฟ ซี จะเห็นหน้าได้ยังไงอ่ะฮะ โอ้ดูตัวกลมเลยโยมนะ โอ้ย ถ้าเป็นลูกเณรก็จะนั่งสบายเลยนะคุณโยมนะก็จะไม่ค่อยแบบ แต่ถ้าไม่ได้มันต้อง มันมันต้องได้มุมที่เขาจะดูเห็นเขาชัดแล้วก็เห็นความน่ารักของเขาดีกว่า <laughs> พ่อรักและเมตตาจ๋อมากรู้ไหมสาธุคุณโยม ของชอบคุณโยมของโปรดเลยนะเนี่ยของโปรดของจ๋อเลยแหละเนี่ย <laughs> นั่งเต็มจอไอ้ที่เต็มจอนี่ไข่จ๋อหรือเปล่าคุณโยม <laughs> ไข่จ๋อเต็มจอเลย <laughs> ดู ไข่อย่างใหญ่โอ้ย ก็แชร์ฝากแชร์ด้วยนะคุณโยมนะให้คนที่เรารักได้ชมความน่ารักของจ๋อกันด้วยคุณโยมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไว้ใน Facebook ตัวเองคุณโยมนะ ก็จะได้ มีกำลังใจเวลาต้องเห็นคนได้แชร์ความน่ารักของจ๋อเยอะๆหรือว่าอะไรอย่างนี้คุณโยมนะ กินแซ่บๆแซ่บๆเขาแกะเก่งนะคุณโยมนะ วันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยคุณโยมยิ้มให้ก็ไม่ยิ้มนะ พอเดินมาจะมาเดินมากำลังมาหยิบอันเนี้ยเพื่อที่จะมาตั้งดีๆสุดท้ายไม่ได้ตั้งคุณโยมหันไปอีกทีหนึ่งจ๋อลงมาแล้วนะโยมนะ จ๋อนอนอยู่ข้างบนดีๆอ่ะอืม <laughs> มาดึงสบงอาตมาไว้เลยโยมไม่ให้ไปไม่ให้ไปประมาณเนี้ยขอนะขอกินนะประมาณนี้คุณโยมนะ ก็คือไม่ให้ไปไหนอนุโมทนาคุณโยมทิพรดานะ ส่งดาวมาหนึ่งร้อยดวงสาธุนะถวายเป็นกำลังใจคุณโยมเนาะโยมสามารถส่งดาวมาเป็นการบูชาธรรมหรือว่าเป็นกำลังใจในการมาไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปคุณโยมนะ ท่านถูกต้องแล้วที่ท่านทำมาโยมติดตามมาแต่แรกที่จ๋อมาอยู่ที่นี่จนมาเป็นเพื่อนกันแชร์ปนิสาทุกคนโยมเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาอยู่วัดหนองยาวใต้คุณโยมเขาว่าถ้าเกิดบุญไม่สัมพันธ์เนี่ยไม่มีวาสนาต่อกันจ๋อไม่ได้มาอยู่วัดนี้โยมจะไม่รู้จักจ๋อโยมเชื่อไหม โยมจะไม่รู้จักจ๋อเลย โยมก็คงจะ ขับรถผ่านนึกว่าเหมือนลิงธรรมดาตัวหนึ่งที่ได้ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ ไม่ได้มานั่งเปิดดูทุกวันอย่างนี้คุณโยม ก็เพราะด้วยเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์คุณโยม น่าจะเป็นบุญสัมพันธ์นะที่จ๋อมาอยู่วัดนี้แล้ววัดหนองยาวใต้ อาตมาภาพก็เป็นช่วงที่ไลฟ์สดพอดีไลฟ์สดธรรมะ นะก็เลยอ่ะมี TikTok ก็เลยลองลง TikTok คนก็ชอบกันมากเลยโยมมาแล้วมาแล้วโยมมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนไปไหน นอนแต่ง <laughs> โอ้ยอะไรลูกเออ จะให้เกาอีกแล้วเหรอ โอ้ยลิงอ้วนเอ้ย